สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับวันนี้ลักษณะอากาศเป็นอย่างไร เริ่มต้นด้วยแผนที่ความกดอากาศระดับผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยา เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาจะพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ปกคลุมบริเวณภาคเหนือนะครับ ทำให้วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และก็มีลมนะครับตะวันตกเฉียงใต้นะครับนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะมีผลทำให้ในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับมาดูภาพถ่ายดาวเทียม วันนี้นะครับจะพบว่าในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับก็จะมีเมฆนะครับเกิดขึ้นในสองบริเวณใหญ่ๆ ก็คือด้านตะวันตกของภาคนะครับ ก็จะเป็นแนวเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับบริเวณจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือด้านตะวันออกของภาคบริเวณจังหวัดสกลนคร แล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่ง เมฆที่เกิดขึ้นนี้จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดในได้ในบริเวณนั้น ต่อไปนะครับมาดูภาพเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นจะพบว่าในวันนี้นะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับซึ่งเป็นฝนฟ้าคะนองและที่เราจะเห็นเป็นสีแดงๆเหลืองๆตรงนี้ครับเกิดขึ้นนะครับในด้านตะวันตกของภาคนะครับคือจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ด้านตะวันออกของภาคครับบริเวณจังหวัดสกลนคร แล้วก็กาฬสินธุ์แล้วก็มหาสารคามที่เกิดขึ้นวันนี้ ต่อไปมาดูเรดาร์ตรวจอากาศของสกลนครก็เช่นเดียวกันครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดสกลนครแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับก็จะให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราครับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ สกลนคร กาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดเลยครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดวันนี้จะให้อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้เช้านะครับจะให้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับสำหรับอุณหภูมิรายจังหวัดนะครับในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราครับในทุกจังหวัดก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน แต่ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับก็มีอุณหภูมิจะต่ำหน่อยนะครับอยู่ที่จังหวัดเลย ยี่สิบสาม องศาได้สำหรับการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงนี้นะครับก็ยังคงมีการสะสมที่น้อยอยู่ก็คือเราจะให้เป็นสีเขียวนะครับ เนื่องจากว่ายัง มีฝนตกเกิดขึ้นได้บ้างนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ สรุปลักษณะอากาศวันนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และก็มีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ดังนั้น ขอให้ประชาชนนะครับในบริเวณที่เกิดฝนตกนะครับ ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงแล้วก็ฟ้าผ่าด้วย แล้วติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน